ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์พม่าอย่างหนักนะครับ เกี่ยวกับแผ่นดินไหวกราบสวัสดีแมวบโบนกุ๊กกุ๊กคเนียทุกทุกท่านสารแหน news วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปสารแหนเรื่องแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ประเทศพม่าท่านผู้ชมที่เคารพครับ ที่ไทยนะครับประชาชนชาวไทยก็ยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับว่าตึกนะครับสตงนะครับที่ถล่มเนี่ยนะครับถึงขั้นนะครับจี้จุดเลยนะครับว่าตึกสามสิบกว่าเมตรเสาทำไมเล็กนิดเดียวนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวครั้งนี้ตึกถล่มลงมาทับคนงานแต่เนื่องด้วยนะครับท่านผู้ชมรายงานข่าวมาอีกท่านใดติดตามข่าวก็จะทราบนะครับว่าแผ่นดินไหวนะครับเกิดขึ้นที่ประเทศพม่าสองวันซ้อนท่านผู้ชมคือวันที่ยี่สิบแปดกับวันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบแปดรู้สึกว่าจะ แปดจุดสอง ลิตรเลกเตอร์อะไรตามภาษาของอ่าเขาเรียกการแผ่นดินไหวท่านผู้ชมแต่ครั้งที่สองนะครับ ห้าจุดเก้า ก็ถือว่าแรงเหมือนกันแล้วก็ความลึกนะครับลงไปสิบกิโลเมตรเหมือนเดิมท่านผู้ชมแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศพม่าอีกนะครับแล้วก็ประเทศบ้านเรานะครับที่อยู่ใกล้ๆประเทศพม่าเช่นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนแต่ก็ไม่ถึงกับครั้งที่แล้วท่านผู้ชมก็คือนะครับของเขามันน้อยนะครับบ้านเราก็กระทบน้อยเหมือนกันนะครับเนาะแต่ประชาชนชาวเน็ตนะครับที่เข้าไปติดตามข่าวเขาบอกว่านะครับแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับพม่าสำนึกหรือยังนะครับเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่ไปมุดหัวซุกหัวอยู่หลอกคนไทยอยู่ในนั้นน่ะขอให้หัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโดนบ้างมันจะได้รู้นะครับว่าการที่มันกอบโกยเงินไปเนี่ยนะครับมันเอาไปแล้วมันเอาไปได้หรือเปล่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันสามารถสั่งสอนคนรวยๆได้เลยนะครับเพราะว่าคนที่รวยๆนะครับไม่ว่าอยู่ประเทศพม่าอยู่ประเทศไทยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับในคลิปในข่าวนะครับเมื่อเกิดแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนเนี่ยสมบัติภัตตาคารอะไรนะครับที่เป็นมูลค่าหลายๆร้อยล้านเนี่ยเขาไม่ได้ห่วงเลยนะครับรถเนี่ยหรูๆราคาแพงๆเนี่ยพอเกิดแผ่นดินไหวทิ้งรถวิ่งหนีตึกราคาแพงๆ ทิ้งตึกวิ่งหนีวิ่งเอาตัวรอดนะครับเนี่ยก็นะครับ มันเป็นเหมือนกับ อยากจะฝากฝังไว้นะครับสำหรับคนที่ร่ำร่ำรวยๆสุดท้ายนะครับคุณก็เอาไปไม่ได้เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นก็เอาตัวรอดเท่านั้นท่านผู้ชมแต่นะครับชาวพม่านี่โดนยับจะนับเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรนะครับเพราะว่านะครับชาวพม่านะครับเวลาทางการหลายๆหน่วยงานไปหลายๆประเทศนะครับเขาขอความช่วยเหลือนะครับให้ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับกับไม่ทำนะครับทำก็ทำยกยกแยกแยกว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมทำนิดๆหน่อยๆยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มพอเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับทางพม่านะครับท่านผู้ชมขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานจากประเทศนู่นประเทศนี่นะครับแต่ทางประเทศอื่นเขาก็ไม่ขัดขวางนะครับก็คือให้การช่วยเหลือแต่นะครับประชาชนก็มองว่าเออเวลาคุณเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณยังขอเขาเวลาเขาขอคุณทำไมคุณไม่ให้ว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมแล้วก็โอ้โหบอกตรงๆนะครับที่ประเทศพม่านะครับถ้าท่านใดมีเพื่อนมีญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ประเทศพม่านะครับท่านก็คงจะรู้นะครับว่าเขาส่งข่าวมานะครับว่าประเทศเขาเนี่ยเกิดยังไงเมืองยังไงเป็นยังไงตึกบ้านเขาก็ไม่ได้สูงมากสูงมายเหมือนประเทศบ้านเรานะครับแต่ว่านะครับก็มีนะครับได้รับเอ่อโอ้โห เสียชีวิตกันเยอะท่านผู้ชมแล้วก็ผมสงสารเณรท่านผู้ชมซึ่งวันนั้นนะครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับตอนที่แผ่นดินกำลังไหวแล้วก็ตึกกำลังถล่มซึ่งภาพตรงนั้นเป็นการถ่ายภาพจากพระและเณรนะครับท่านผู้ชมแล้วนะครับพอแผ่นดินไหวสงบลงนะครับเขาก็เข้าไปรื้อซากปรักหักพังออกมาโอ้โหเณรท่านผู้ชมเอ้ยบ่อยากสีวอเลยท่านผู้ชมแขนขาดต้องลองแตงแนงท่านผู้ชมเป็นเด็กน้อยท่านผู้ชมแล้วน่าจะบวชเรียนภาคฤดูร้อนหรือเปล่าท่านผู้ชมเนี่ยมันถึงข่าวมันถึงข่าวจริงๆนะครับคนที่ไม่ถึงข่าวนะครับมันไม่ตายง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเหมือนผมนี่แหละนะครับเนี่ยนะครับมันไม่ถึงข่าวที่จะต้องเผชิญ แผ่นดินไหวตรงนั้นผมก็กลับมาอยู่บ้านผมก่อนนะครับเนาะเนี่ยคนที่ถึงข่าวท่านผู้ชมเนี่ยไปทำงานนะครับที่อะไรอิตาเลียนไทยในตึกสตงท่านผู้ชมแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับที่เข้าไปอยู่ในนั้นเรียนสูงมาเป็นวิศวกรวิศวกรครับอยากได้เงินดีก็ไปเรียนสูงแล้วก็ พอมีอาชีพพอคนที่สามารถไปทำงานได้ก็บริษัทใหญ่ๆเขาก็จ้างไปเงินเดือนสูงๆผลสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเรียนสูงนะครับก็ตกสูงเหมือนกันท่านผู้ชมชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะครับบอกตรงๆนะครับว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็นะครับประเทศเรานะครับก็ยังมีสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วก็หลายๆประเทศนะครับก็มีสุ่มเสี่ยงเหมือนกันเนื่องจากนะครับรอยเลื่อนมันใหญ่มากๆท่านผู้ชมมันใหญ่อีหลีเท่ามันเลื่อนออกแล้วมันเลื่อนเข้ามันก็สามารถทุบลงได้นะครับแล้วนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับเกี่ยวกับหมอดูประจำประเทศไทยท่านผู้ชมโอ้โห แทนที่นะครับจะออกมา วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเออเนี่ยเหตุการณ์เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรดันไปฟังหมอดูหมอเดาท่านผู้ชมหมอดูหมอเดาเขาก็บอกว่าอยากจะพูดเหมือนกันแหละเออแผ่นดินไหวเนี่ยเออฉันไม่กล้าพูดนะครับเออกลัวมันจะกระทบกระเทือนจิตใจคนไทยโอ้โหถ้าคุณพูดเขาคงไม่ว่าหรอกนะครับดันคุณไม่พูดแล้วคุณออกมาพูดว่าคุณอยากจะพูดเนี่ยคุณก็โดนด่าไปตามระเบียบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ฝากหมอดูด้วยนะครับเพราะว่าประชาชนเขาก็มองด้วยนะครับว่าหมอดูมันก็คู่กับหมอเดามันอาจจะมีบ้างนะครับที่ตรงบางอย่างมันก็ไม่ตรงนะครับแต่นะครับ ที่เห็นเห็นอยู่นะครับประชาชนชาวไทยที่อยู่เมืองกรุงนะครับเดือดร้อนมากๆนะครับโอ้โหไม่กล้าเข้าบ้านกันในช่วงแรกๆท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังหวาดผวาอยู่นะครับว่าเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบางคนก็พักอยู่ตึกสูงนะครับแล้วก็ขึ้นไปเผื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้เราจะลงทันหรือเปล่านะครับแล้วก็บางคนก็หนีไม่ได้ท่านผู้ชมจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องทำงานที่กรุงเทพนะครับอยากจะกลับบ้านใจจะขาดแต่ว่าก็กลับไม่ได้เนื่องจากภาระมีเยอะนะครับที่ต้องรับผิดชอบคนอยู่ที่บ้านนอกท่านผู้ชมก็ต้องไปหาเงินอยู่ที่กรุงเทพท่านผู้ชมโอ้โห บางคนนะครับวางแผนชีวิตนะครับว่าจบงานเนี่ยก็จะไปเอ่อ เขาเรียกว่าไปสร้างชีวิตใหม่อยู่ที่บ้านตัวเองหากินเมาะๆแม่ๆนะครับอยู่ที่บ้านเจ้าของผลสุดท้ายท้ายสุดเป็นยังไงครับยังไปไม่ถึงฝันนี่ก็โอ้โหฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับโอ้โหความจนนี่มัน มันเหลือเกินท่านผู้ชมมันบีบบังคับให้เรานะครับต้องไปทำงานต้องขึ้นสูงต้องเป็นลูกจ้างเขานะครับความจนมันน่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรท่านผู้ชมแล้วก็ความจนนะครับมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือจำเป็นที่จะต้องอ่าไปรับจ้างไปหาเงินมานะครับท่านผู้ชมถ้าไม่จนก็ไม่มีใครไปทำหรอกท่านผู้ชมเออนะครับเนาะแล้วก็ประชาชนคนไทยนะครับที่เห็นข่าวแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าอะไรนะทางที่พระรามสองใช่ไหมท่านผู้ชมทางด่วนพระรามสองเคนถล่มพระรามสองนั่นก็คือความจนนะครับก็คือจำเป็นต้องไปทำงานก่อสร้างแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างนะครับว่าเออต่อไปเนี่ยก็ไม่อยากให้ลูกให้หลานไปเรียนวิศวกรวิศวกรหรอกเพราะว่ามันเสี่ยงมันสูงนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ลูกเต้านะครับไปทำงานก่อสร้างคราวนี้นะครับมันก็จะส่งผลให้กับระบบงานก่อสร้างนะครับซึ่งไม่มีใครอยากจะเข้าไปทำท่านผู้ชมเพราะว่ามันกลัวท่านผู้ชมมันสูงด้วยแล้วก็มันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะครับอันนี้ก็นะครับไม่ใช่ผมพูดแล้วคุณก็ไม่สามารถจะไปทำงานได้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นมุมมองของทีมงานสารแนนิวซึ่งจะสารแนไปทุกสิ่งทุกอย่างให้ประชาชนคนรากหญ้าประชาชนคนทั่วไปคนบ้านๆของเราได้ฟังได้เข้าใจถึงข่าวให้มากๆนะครับเพราะว่า มองให้เห็นภาพท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็ภาวนานะครับไม่อยากให้ฝนตกนะครับอยู่ที่ตึกสตงที่มันถล่มลงมาท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยโอ้โหงานเข้าเลยท่านผู้ชมน้ำไหลเข้าไปข้างล่างนึกสภาพดูสิแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยเป็นรถแมคโครแมคโครเนี่ยถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยมันจะทำงานยากท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะครับที่ผมรายงานอยู่ที่อำเภอหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฝนตกท่านผู้ชมท่านใดชมอยู่ตรงไหนนะครับแจ้งมาด้วยนะครับว่าฝนทางบ้านท่านตกหรือเปล่ากรุงเทพตกหรือเปล่านะครับแจ้งข่าวมานะครับเนาะยังไงก็นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทีมกู้ภัยทีมหน่วยงานทำงานกันอย่างเต็มที่ก็เร่งหาผู้รอดชีวิตนะครับออกมาไม่ว่าจะรอดชีวิตหรือไม่รอดชีวิตนะครับญาติเขาก็ต้องรออยู่นะครับเนาะโอ้โหเมื่อวานนี้เห็นแบบเศร้ามากท่านผู้ชมผัวเมียคู่หนึ่งท่านผู้ชมคือไปตามหาผัวท่านผู้ชมเธอบอกว่านะครับ ผัวเนี่ยจะออกมาสภาพไหนก็ได้ขอให้มีชีวิตอยู่จะพิกงพิการอะไรก็ตามแต่นะเธอรับได้แบบโอ้โหรับทุกอย่างก็คือจะเอามาเลี้ยงถึงแม้จะพิกงพิการยังไงก็ขอให้มีชีวิตอยู่เป็นอะไรที่บีบหัวใจมากๆแล้วก็ไม่นานท่านผู้ชมเขาก็เจอผัวของเธอท่านผู้ชมแต่ว่าผัวของเธอเหมือนหยุดหายใจไปชั่วคราวแล้วก็มีการนะครับปั๊มหัวใจตอนนี้ผมยังหาข่าวนั้นไม่เจอนะครับว่าผัวของเธอนะครับฟื้นหรือยังนะครับฟื้น หายใจกลับมาหรือยังแล้วก็สภาพเป็นยังไงนะครับหากท่านใดติดตามข่าวก็ช่วยส่งข่าวด้วยนะครับเพราะข่าวนี้นะครับอยากจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่เธอรอเนี่ยปาฏิหาริย์มันมีจริงหรือไม่นะครับนอกผัวเธอกลับมามีชีวิตอยู่หรือเปล่าแล้วก็นะครับนอกจาก รายนี้ยังมีหลายรายนะครับเนาะที่ ลูกเต้าลูกหลานคนงานไม่ว่าลูกน้องลูกพี่นะครับเข้าไปทำงานอยู่ในตึกนั้นแล้วก็อยู่ในตึกสูงท่านผู้ชมโอ้โหบอกตรงๆนะครับว่าถ้ามันเกิดก่อนนะครับเกิดก่อน สิบสามนาฬิกาและเกิดช่วงเที่ยงเนี่ยคนอาจจะออกมาซื้อกับข้าวท่านผู้ชมออกมาซื้ออาหารท่านผู้ชม ก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่มันเป็นจังหวะที่กินข้าวอิ่มแล้วก็กำลังจะเข้าไปทำงานเพราะว่าผมเคยทำงานก่อสร้างท่านผู้ชม สิบสามนาฬิกาเนี่ยต้องเตรียมเข้าแล้วนะท่านผู้ชมเออต้องเตรียมเข้าแล้วนะเที่ยงก็ต้องเตรียมออกพักก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งท่านผู้ชมก็อยู่ในช่วงระหว่างที่กำลังพักผ่อนกำลังนอนหลับอยู่นะครับเนาะบางคนก็เข้างานไปทำงานแล้วท่านผู้ชมแล้วก็นะครับโอ้โหเห็นภาพนะครับคนขับเครนท่านผู้ชมเอ้ยนะครับตอนที่เขาลงมาแล้วลงมาไม่ทันพอมาเห็นอีกรอบหนึ่งก็ เสียชีวิตไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทุกๆท่านด้วยนะครับเนาะที่เสียชีวิตเกี่ยวกับ เหตุแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นครั้งช็อกประเทศไทยเราคนที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอนะครับเนาะช่วงหน้านะครับอยากรู้ว่าเราจะไปสารแหน่เรื่องใดนะครับมาใหม่ลงเข้ามากดติดตามไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ